อันนี้ทำอะไรคะ
คะ
อันนี้ทำอะไรคะ
อันนี้ความเร็วการตกของวัตถุค่ะ
อะไรนะ
ความเร็วการตกของวัตถุ
ความเร็วการตกของวัตถุ โอเค
ค่ะพี่ว่าเอ่อสามอันเนี้ยอันไหนตกก่อนคะ พี่ว่าอันไหนตกก่อน
อันนี้เนี่ยเลย
อันนี้นะคะ
อะไรตกก่อน
วงกลมตกก่อนค่ะ เพราะว่าวงกลมเนี่ยมีมวลมาก แล้วก็เอ่อความต้านอากาศน้อย ส่วนสองอันนี้เนี่ยมีน้ำหนักที่น้อย แล้วก็รูปร่างเนี่ยจะแหวกจากอากาศทำให้มีความต้านอากาศมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถ่ายหน้าหน่อย
แล้วเขาไม่ได้เหรอเขาทายผิดเขาทายผิดแล้วเขาไม่ได้เหรอ
อีกรอบได้ไหมคะน้อง
ใช่พี่ทายว่าสามอันนี้อะไรหยุดหมุนก่อนกัน
อะไรนะ
สามอันนี้อะไรหยุดหมุนก่อนกันคะ
หมุนก่อนเหรอ
ใช่
อันนี้อ่ะ
อันนี้ใช่ไหมอ่ะหนูจะหมุนให้ดูพร้อมๆกันนะ หนึ่งสองสาม เอาไว้เอาไว้
ว่าไง
อันนี้หยุดหมุนก่อน อันเนี้ยมีมวลเบาใช่ไหมคะ มันเลยหยุดหมุนช้าที่สุด แต่สองอันเนี้ยมีมวลเท่ากัน แต่หนูจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมอันนี้ถึงหยุดหมุนก่อน เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ทรงกลม มันเหมือนไม่ดุลกันนะคะ มันจะมีมุมแต่ละมุมอะเอาไว้ถ่วง
เอาไว้เหวี่ยง
ใช่ มันเป็นแรงเหวี่ยง เหมือนแบบมันจะหยุดหมุนจนกว่ามันจะเข้าที่อะ มันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ใช่ อันนี้ก็เลยหยุดหมุนช้าที่สุด
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ่ายหน้าเร็ว
ต้องอธิบายยังไงคะ
เอา
เอ้ยอ๋อ อันนี้นะคะคือการเคลื่อนที่โดยไร้แรงเสียดทาน
และแรกเสียพานนะคะ
อันนี้วัตถุ จะให้วัตถุเคลื่อนที่บนแท่นเนี่ยค่ะ
นะคะ
เนี่ยวัตถุจะอยู่นิ่งจะเคลื่อนที่ไปไม่ได้เลย นอกจากเราจะใช้แรง แต่ถ้าเกิดหนูเพิ่มแรงเสียดทาน สังเกตดูตรงนี้จะมีลมออกมานะคะ ถ้าเกิดมีแรงเสียดทานมากวัตถุจะเคลื่อนที่ไปได้เองเลยทั้งที่ยังไม่ได้ใช้แรงอะไรเลย ยิ่งบวกกับแรงกระทำวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปได้เร็วมากกว่าค่ะ
โอ
สรุปก็คือ
้
ถ้าเกิด แรงเสียดทานมากวัตถุยิ่งเคลื่อนที่ได้ไกลมากกว่า ใช้กลไกเดียวกับเครื่องเล่นทีลิกสี่ค่ะ ที่มันแบบโต้กันไปอ่ะที่มันแบบ โต้กันแล้วแบบเออใช้อันนั้นเป็น
ที่เล่นบนโต๊ะอ่ะ
ใช่
โอเคค่ะ
มันจะมีลมมีอะไรออกมา
มีลมมีลมมีลม อ้าย รู้นะ ไม่สามารถถ่ายอากาศให้เห็นได้นะ
เอาพอเป็นได้ยินเสียงก็ได้
ได้ยินเสียง
มันช่วยอะไรบ้าง
มาถ่ายวิดีโอเล่นค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ได้แรงเสียดทานค่ะ